ผมมากินเนื้อย่างกับหมูนะครับ ถ้าก็ตอนแรกกันใส่น้ำใส่ยังเรียบร้อยครับ แล้วก็ย่างครับ ย่างครับย่างใส่ผักครับใส่ผักใส่ผัก ใส่เน้นๆนะครับผัก หมูสั่งมาต้องเน้นๆครับ หัวนี่ใส่เลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เบาเบาเบา
เอาไปเลย
ป่านี่ปอบมึงเอ้ยหนักนี่มาพ่ออันนี้นะ เป็นป่าตรงนี้แต่นี่นะ
มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด โอเคครับเบิร์ดแล้วครับเรียบร้อยครับ เบิร์ดครับเบิร์ดแล้วครับ เบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้ว เก็บเก็บเก็บ ครับ
ท่ายังบัดนี้
ทาสุกครับทาสุก น้ำซุปลืมใส่ว่ะ
ใส่ไหม
บอกแล้วยังไงกูคืนยังไงกูคืนบอกแล้ว
เลย
ใส่เลยแม่ อร่อยครับแซ่บ เตะ
มาเด้อครับมาเด้อครับ นี่เอาที่มากินอัน เลือดดาดครับ
กินยังนะ
เลือดดาด เลือดดาดมาเด้อครับมาเด้อครับมื้อนี้เราก็มากินหมูกระทะที่แซ่บที่สุดในประเทศไทย ดูไล่กระดิ่งด้วยไม่ธรรมดาดูนะครับโอ้โหคุณนั่นสวยมาก น่าสวยมาก มันนวลเหลือเกิน ห่อนครับเพชรครับ
กินดิบเลยกินดิบเลย บอกแล้วนะ บอกแล้วนะ
ฮ้อนครับเว้ยฮ้อนได้
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ได้
เดี๋ยวพี่เกี่ยวนี่กูตอนนี้บอก มาออกแล้วตอนนี้